That nigga MC Spade finna make and break a bitch. Smack her all upside her head and let her know my pimpin' dick. She gon' try to make it look as if
สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราจะมาสอนวิธีการขัดกระทะจากคราบสกปรกฝังแน่นสีดำพวกนี้นะครับ ที่เราจะเห็นติดอยู่ตามกระทะที่ใช้ในบ้าน มันจะมีเป็นปกตินะครับ แต่เราจะใช้เครื่องมือช่างนะครับ ใน2อย่างเพียงเท่านี้นะครับในการจัดการให้มันกลับมา เป็นแบบนี้นะครับ เงาขึ้นมานะครับโดยตัวแรกที่เราใช้คือแปรงลวดถ้วยนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวเก็บงานก็คือเป็นสกอตไบรท์สีแดงครับ ขนาดประมาณ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ในการเก็บงาน เพียงแค่ใช้2อย่างนี้นะครับ กระทะของท่านก็จะกลับมาเป็น สีเงางามเงินแบบนี้เหมือนได้กระทะใหม่ ทำยังไงเดี๋ยวทำไปดูครับผม
มาเลยครับขั้นตอนในการขัดกระทะขัดคราบฝังลึกดำติดแน่นนะฮะ ทำให้กระทะของท่านดูเก่านะครับไม่เป็นมืออาชีพเราจะทำให้กระทะมันกลับมาดูใหม่นะครับนี่นะครับช่างเราพร้อมแล้วนะครับถือขั้นอุปกรณ์พร้อมเลยนะครับ ขัดคราบแน่นด้วยแปรงลวดนะครับตัวนี้คือแปรงลวดถ้วยนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับนี่นะครับใส่ลูกหมูแล้วก็เจียไปเลยครับแบบนี้ครับมันๆเลยฮะ นี่ครับเจียเข้าไปครับต้องจับแน่นๆนะครับเพราะมันจะมีแรงสะบัดจาก ตัวเครื่องเจียเรานะครับแล้วค่อยๆไล่ไปครับ ไล่ขอบไปก่อนก็ได้ครับอันนี้เราทำให้ดูนะครับ ทำให้ดูนี่เป็นยังไงนี่ออกนะครับเห็นคราบที่ออกไปไหมครับอันนี้ขัดไปสักพักแล้วครับ ระวังครับอาจจะมีกระเด้งได้นะ นี่ครับ นี่ฮะอันนี้คือการขัดคราบที่มันฝังแน่นออกไปนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีริ้วรอยด่าง ยังไม่เป็นความเงายังไม่เกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะ
บริษัทไทหินเจียร ศูนย์รวมหินเจียร หินเพชร เครื่องมือช่าง
ขั้นตอนที่2นะครับก็คือการใช้สกอตไบรท์สีแดงนะครับในการขัดเก็บงานนะครับเพื่อความเงาเพิ่มขึ้นครับผม นี่ครับ ลูดมันเข้าไปครับลูดมันเลยครับลูดมันเลยครับลูดมันเข้าไปครับจะเห็นว่ามีความเงานะครับแล้วก็ผิวเรียบขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับลูดไปครับ นี่ครับ จับแน่นๆครับอันนี้ครับ ด้านที่ขัดกับด้านที่ไม่ได้ขัดนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการขัดกระทะนะครับ ให้เงางามเหมือนใหม่ด้วยอุปกรณ์เพียงแค่2อย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ แปรงลวดถ้วยทองเหลืองนะขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ และอีกอย่างก็คือตัวนี้นะครับ จานขัดสกอตไบรท์ขนาด 4 นิ้วนะครับ สีแดงนะครับ ใช้เพียงแค่ 2 อย่างนี้นะครับ กระทะของท่านก็จะกลับมาเงาแบบตามคลิปเลย ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหน หรือช่องทางติดต่อของเรานะครับ ดูช่องทางด้านล่างได้เลย เราจะใส่ข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนะครับ อยากให้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ